ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาาัสสะนะบปัตถุเอเมสัมมหานาธิยาอธิวัฒนานัมสุรังขันตานัมสัมพพะเทวานัม บิมินาสักกาเรนะสัทพาเทเวปูเชิมะข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมบูชาเจ้าแม่นาทิ้ท้าวสีทันงตนแม่ย่านางเรือเลเทพ,พย,ยดาทั้งหลาย ที่เสิงสถิตยอยู่หน้าบริเวณปากอ่าวแห่งนี้โดยเครื่องสักดิ์ะทั้งหลายเหล่านี้โดยข้าพระเจ้าทั้งหลายจะได้ประกอบกุศลและเกดประเทศสังกุศลให้แก่คุณป้าประทุมกลิเดเบือ ผู้วายชนณบัดนี้จะได้ประกอบพิธีลอยอธิและอังคารของคุณป้าปัญมกลินบัวผู้วายชนขอชมแม่นาทีท้าวสีสันดอนแม่ยนางเรือและเทพ,พยดา,าทั้งหลาย ได้โปรดคุ้มครองรักษาอัธิและอังคารของคุณป้าปุถุคลินบัวผู้วัยชนและขอได้โปรดอโนุโมทนาเดินบรรดาให้ดวงวิญญาณของคุณป้าปุถุคลินบัว จงไปสู่สุคติในสัมปรายภพประสบสุขในทิพยาวิมานชั่เนินรันรานการเถิดสา